ขอโอกาสอาจารย์ทุกรูป ลูกๆสามเณรที่รักทุกท่าน วันนี้ พระอาจารย์ได้ มีโอกาส มาพบปะกับลูกๆสามเณรไม่ต้องพนมมือลูกนะ ในโอกาสที่พวกเราได้มาบวช ปีนี้เนี่ยเราถือว่า ในหลวงนี่ เจริญพระชนมพรรษาได้เท่าไหร่นะ84 พรรษา คนที่รักในหลวงก็ร่วมกันทำความดีถวายพระองค์ท่าน การบวชของพวกเราในปีนี้เนี่ย จึงนับเนื่องเป็นการบวชเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสอันเป็นมหามงคลดังกล่าว ทีนี้ถามว่า ทำไมจึงต้อง ให้ความสำคัญต่อ ในหลวงของเรา พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้า เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้พระราชทานสัมภาษณ์ แก่คุณวุฒิ บอกว่าในหลวงนี่นะ ทรงทำงานหนักเพื่อพระสงฆ์นิกร ตลอดระยะเวลายาวนาน พระองค์ท่านเนี่ยอายุ14 ขวบ ปกติเด็กอายุ14ก็ต้องเรียนหนังสือแต่พระองค์ท่านเนี่ยตัวเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เองเนี่ย จะได้เรียนหนังสือตอนกลางคืน ตอนกลางวันต้องทำงานถวายในหลวง ในหลวงพาไปไหน ในหลวงพาไปช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรผู้เจ็บทุกข์ ผู้ตกทุกข์ได้ยากเจ็บไข้ได้ป่วย ทำหน้าที่อยู่หน่วยพยาบาลตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เป้ที่แบกเนี่ยคือยา หนัก14 กิโล ไม่มีรถเพราะว่าเอาขึ้นเขาข้ามเขาสองลูกสามลูก ไปเนี่ย ได้แต่ภาวนาให้เจอคนป่วยเยอะๆจะได้เอายาให้คนป่วย ข้างหลังจะได้เบาลง หนัก14 กิโล ตอนอายุ14 ขวบ ทำงานมาทั้งวันทำงานถวายหลวงเสร็จแล้วกลางคืนถึงได้มาเรียนหนังสือเรียนไปหลับไปเรียนไปหลับไป ง่วง ท่านบอกง่วง ทำอย่างนี้จนกระทั่งจบปริญญาเอก แม้จะทรงประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชแต่ก็ทรงงานตลอดเลย เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เองเนี่ยทรงหกล้มนะ ขาหัก แต่ก็ไม่ทรงหยุดงานเลยนะเสด็จตลอดเลย ไทยเนี่ยได้รับการเชิดชูบูชานะลูก เจ้าฟ้าก็จะดีก็ทรงกราบทรงไหว้นะ ในหลวงเนี่ยทรงกราบทรงไหว้นะไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นเณร ไม่ได้ทรงนึกรังเกียจว่าผู้นี้มาจากสามัญชนไม่ใช่นะ ทรงกราบทรงไหว้แม้แต่พระองค์สานุวงศ์ด้วยกันเองเนี่ย โดยปกติก็ไม่ทรงกราบทรงไหว้อยู่แล้ว แต่เนี่ยลูกสามเณรเนี่ยห่มชุดอย่างเงี้ยทรงกราบทรงไหว้นะ เนี่ย เราไม่เหมือนประเทศอื่นลูก ประเทศอื่นที่ไม่มีในหลวงเป็นหลัก พระอาจารย์ได้มีโอกาสไปที่ประเทศ เวียดนาม ให้ลูกๆได้ดูที่ประเทศเวียดนามว่าเป็นยังไง ภาพนี้คือภาพสุสาน คือที่ฝังศพ ของในหลวงประเทศเวียดนาม แต่ในหลวงประเทศเวียดนามไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาเลย ในหลวงประเทศเวียดนามนับถือศาสนาอื่นเลย ในหลวงที่ประเทศเวียดนามนี่พระสงฆ์นิกรไม่ค่อยจะรักเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนในหลวงประเทศไทยหรอก พระองค์ทรงอยู่ แบบ ชนิดที่เรียกว่า พระสงฆ์นิกรของพระองค์นั้นเนี่ยอยู่ร้อนนอนทุกข์แต่พระองค์ทรงอยู่ดีมีสุข แค่ที่ฝังศพของพระองค์ก็ทำอย่างอลังการอย่างนี้ นี่คือสุสานกษัตริย์ไข่ดิน อนุสาวรีย์มีอยู่หน้าสุสานแต่ว่าคือพระสงฆ์นิกรผู้ อยู่อย่างระทมทุกข์นะ และทุกข์มากยิ่งขึ้นเมื่อ มีอริราชศัตรูเข้ามารุกรานฝรั่งเข้ามารุกราน ฝรั่งนี้สร้างภาพว่าตัวเองเป็นพระเอกแต่ว่าทำลายประเทศเวียดนามถึงขนาดนั้น ประชากรเวียดนามหนึ่งคนได้รับระเบิดจากอเมริกาคนละ5 ตัน แต่เวียดนามก็มีหัวใจเป็นนักสู้ แม้ไม่มีในหลวง เพราะในหลวงถูกโค่นล้มไปแล้ว แต่ว่าเลือดแห่งความรักชาติเขาเนี่ยถูกปลูกฝังจาก ผู้ใหญ่สู่เด็ก ทุกคนสู้ไม่ถอย สู้บนดินก็ไม่ได้ก็สู้ใต้ดิน เขาสู้ใต้ดินยังไงลูกเขาขุดรูอยู่นะ รูที่เราเห็นเนี่ยนะยาว20 กิโล3 ชั้น ภูเขาเนี่ยนะ เขาขุดรูอย่างเงี้ยเป็นชั้นชั้นชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3 3 ชั้นทุกคน อยู่ในรู อยู่ในรูเป็นเวลาถึง2 ปี เป็นที่เก็บอาวุธเป็นที่เก็บเสบียงอาหารเป็นที่อยู่เป็นที่อาศัย อยู่ในรูอย่างนี้เลย ในอุโมงค์เนี้ยอุโมงค์ที่ขุดด้วยน้ำมือมนุษย์เนี่ย เวลาหุงข้าวทานอาหารก็ไม่ให้ควันไฟลอยขึ้นไปข้างบนเพราะว่าถ้าควันไฟลอยขึ้นไปแล้วอเมริกาก็จะเอาระเบิดมาถล่ม นี่ชีวิต ของชาวเวียดนาม เวียดนามนับถือศาสนาเหมือนอย่างของเราแหละแต่เป็นพุทธศาสนาแบบมหายาน นี่คือพระเจดีย์ที่วัดเทียนหมู่ วัดนี้มีสมภารที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกท่านชื่อว่าถิกกวางดึก ท่านถิกกวางดึกนี่เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานลูก แต่ว่าภายหลังจากที่อเมริกาออกจากการยึดครองเวียดนามแล้วอเมริกาก็ ทำลายเสถียรภาพความมั่นคงของประเทศนี้ด้วยการ ตั้งผู้แทนของตัวเองคือผู้นับถือศาสนาคริสต์ให้ทำหน้าที่ปกครองประเทศเวียดนาม ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็เบียดเบียนชาวพุทธนะ ท่านเจ้าวาดวัดนี้ก็ไปร่วมประท้วงกับเขาด้วยเมื่อมีการประท้วงขึ้น ในการที่จะขอสิทธิเสรีภาพในการปฏิบัติกิจทางศาสนากลับคืนมา ปรากฏว่า ท่านบอกว่า เราเนี่ย เป็นชาวเวียดนามเหมือนกันแม้จะนับถือศาสนาต่างกันเหตุไฉนใหญ่จึงมาทำลายซึ่งกันและกัน ปรากฏว่าการเทศการสอนของท่านเนี่ยคนได้ยินได้ฟังแล้วพึงพอใจ แต่รัฐบาลฟังแล้วเกิดความหมั่นไส้ก็เลยถวายกัณฑ์เทศด้วย M16 ปับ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 ถวายกัณฑ์เทศให้ ก็ผู้ฟังก็มรณภาพไปหลายองค์ คนฟังก็ตายไปหลายคนเพราะกัณฑ์เทศอันนี้ใช้ได้เลย นะกระสุนมันไม่มีตา นะเข้าแล้วทะลุปุ๊บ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  ก็เลยต้องเทศแบบเดิมหันมาเทศแบบใหม่ ก่อนเทศต้องเขียนพินัยกรรมก่อน เทศว่าไงนะ พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต แต่เมื่อนึกถึงความดีงามความถูกต้องแล้วพึงสละทุกอย่างไม่ว่า เป็นสัตว์อวัยวะและชีวิต เขียนพินัยกรรมเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ขับรถคันนี้ ไปที่จัตุรัสที่เขาชุมนุมกัน นะพระเวียดนามที่ขับรถได้นะแต่ประเทศไทยนี่ห้ามพระขับรถ แต่ไปที่อเมริกาขับได้อยู่ไปต่างประเทศขับได้อยู่แต่ว่าในประเทศไทยนี่ห้าม เอาไฟนี่จุดเลย จุด ไฟก็ลุก อยู่ที่รถท่านจอดไป ไฟลุกท่านก็ขัดสมาธินั่งสมาธิ แม้ไฟจะลุกโชติช่วงยังไงก็นั่งสมาธิไม่ไปติด จนกระ